อ่าสวัสดี ครับ วันครูนะครับวันนี้ เอ่ออยู่กับผมนะครับพรานผึ้งอ่างทอง วันนี้มาเยี่ยมเยือน สุพรรณบุรีเหมือนเดิม
ไม่นี่ไม่ใช่สุพรรณนี่อยุธยา
อยุธยาเหรอ
นาคูเป็นอยุธยา
อยุธยาใช่ไหมอ่าเขตอยุธยาอยู่นะครับ อันนี้นะครับ เจอแล้วนะครับหลายรังนะครับไม่ได้ถ่ายเลยนะครับขี้เกียจถ่ายทีแรกว่าจะไม่ถ่าย อ่าก็มาดูกันนะครับ ดูแม่บ้านถือนะครับ ว่าจะไม่ถ่ายนะครับ ลอนลอนลอนเดี๋ยวก็ขาดไปเข้าร่ม เอาไม้ไปด้วย
ไม่เอาไป
ไปแล้วครับแม่บ้านผมเดินไปแล้วครับแล้วก็จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่งเดินเข้ามาป่านี้ มาเจอนี่รังนึงนะครับ นี่นะครับ หัวปูดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำจะดีไม่ดีนะครับ ขอขึ้นไปตีก่อนนะครับ เดี๋ยวลงมาแล้วค่อยดูกัน ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันนะครับ
มีน้ำเห็นแล้ว
ว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะครับ
มันไม่รู้ว่าเยอะมันไม่เยอะ มีน้ำไม่ปิดรู
นี่นะครับ
งาม
สวยๆงามๆเลยนะครับ
พ่อถือไปแล้ว
งามมากครับหลังนี้สวยงามครับ แจ่ม ไปครับเดี๋ยวไปหาหลังอื่นกันต่อนะครับ แม่บ้านบอกมีคนตีแล้วก็ ทิ้งรังเอาไว้ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวไปหากันใหม่นะครับ
ต้องมาเกาะด้วยนะ
มาดู
ว่ามันมีคนตีไปแล้วด้วย
มาดูพุ่มนี้ครับ
นี่มีคนตีตรงนี้ คนหา
อ่าอันนี้มีคนหาไปแล้วนะครับแม่บ้านบอกมีคนตีตรงนั้นนะครับรอยนะครับ แล้วก็หลังนี้น่าจะย้ายมาเกาะใหม่ น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วแหละครับ
มีดังเลยอย่างนี้
ขาวจั๊วะอย่างนี้
คนเมื่อกี้แน่เลยว่าสีชมพูเนี่ยก็เคยยืนดูเห็นอยู่
มาดูน้ำกันครับหลังนี้ ขาวแน่นอนครับไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่ขาวนะครับ นี่ครับ ขาวจริงๆนะครับนี่ สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหารังอื่นกันต่อนะครับ ตัดก่อน เดินเข้ามาพักกันนะครับ ก็เจอหนึ่งรังนะครับ นี่นะครับ เข้ามาไม่ไกลนะครับ ให้แม่บ้าน เฝ้ารถอยู่กันนะครับ เราลองมา ผมก็ใช้เป็นนะครับ ใบไม้ใบเดียวผมก็ทำได้นะ นี่สองใบก็ได้นะครับ คนอื่นใช้ใบเดียวผมใช้สองใบก็ได้ ให้เยอะกว่าคนอื่นหน่อยนะครับ นี่ครับ จุดกับใบสแกเลยนะครับ อันนี้รังน่าจะอ่อนมากเลยนะครับ ไปตัดดูกันนะครับ น่าจะอ่อนกว่าสองรังเมื่อกี้อีกนะครับ หรือพอๆกันก็ไม่รู้นะครับ นี่เขาเกาะกิ่งสแกนะครับ ตัดกิ่งนี้ออกก่อน กิ่งที่จะทำให้น้ำกระจายได้นะครับ ขาวเหมือนกันครับ อันนี้อาจจะไม่ขาวนะอาจจะเหลืองนิดนึงนะครับ แต่สวยแน่นอนครับ นี่ นะครับ สวยนะครับหลังนี้ จะได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปหารังอื่นต่อ รังเมื่อกี้ผมไปผูกเรียบร้อยนะครับ ก็ เจองูเห่าครับตัวใหญ่ นะครับ ใหญ่เลย นี่ครับเท่ากระป๋องกาแฟนี้ได้นะครับ ประมาณกระป๋องกาแฟนี้นะครับ อยู่จากทางโน้นมานะครับ ก็เลยรีบเดินออกมาก่อนนะครับ ทางใครทางมันครับ ไปครับออกจากป่านี้นะครับ ดูผลงานล่าสุดของตอนนี้นะครับ นี่นะครับ มีทั้งที่ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ งามๆ ไปครับ ออกจากป่านี้กันครับ เดี๋ยวไม่ทันได้ออกจากป่านะครับแม่บ้านเจอหนึ่งรังนะครับ มุดมาดูนะครับ อยู่ชายชายน้ำนี่นะครับ อยู่กับต้นกระทุ่มนานะครับ นี่ ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ต้องตีนะครับ ไม่ตีไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีคนหา เอาโยนกันไกลทิ้งซะงั้น มีคนหานะครับ ต้องตัด ต้องเอานะครับ
มีรังเดียวใช่ไหม
น่าจะหลังเดียว ข้างบนไม่มีแล้ว
ข้างล่างนี่ คือถามว่ามีรังเดียวใช่ไหม จะรังด้วย
อืม ใส่ผึ้งขี้ใส่ตาเขา
จริงเหรอ
อืม เงยหน้าไปพอดีเลย
เออไม่ใช่เหรอ
ไม่มีปัญหาอะไร
อะไรนะ
อ่ะตีกันต่อครับ ตัดกันดีกว่า อ่อนมากครับหลังนี้ นี่นะครับ เกาะกระทุ่มนาอยู่นะครับหมกหมกอยู่นะครับ แต่แม่บ้านเห็นครับ ต้องเอานะครับ ไม่เอาคนอื่นก็เอาไปนะครับ สวยงามครับ
นะ
ไม่ต้องเดิน
แล้วนะ
ตอนนี้แม่บ้านก็เจออีกหนึ่งหลัง นะครับ ผมนี่แพ้แม่บ้านแล้วนะครับตอนนี้
จะแพ้ได้ไงเธอเจอในป่านั้นได้ไปเยอะ รังสวยสวย
ตอนนี้แม่บ้านเจออย่างเดียวเลย มาดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะครับ งามๆอ่านี่นะครับ อันนี้ละน้ำรังนี้จะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ก็ สวยงามนะครับ ไปครับไปหาที่อื่นต่อ นะครับกำลังจะออกข้างนอกนะครับ เจออีกหนึ่งรังนะครับ รังไม่ใหญ่นะครับรังนี้ อยู่นั่นนะครับ ลมพัดไม่โดน นี่ครับตรงมุมนี้เลยนะครับ นั่นนะครับ ขาวจั๊วขาวจั๊ว ขอไปตัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้ดู